ต้องเป็นสหรัฐกัญญาโรจน์เป็นเบอร์แรกในฤดูกาล 2020 ครับ
ก็ เป็นดีลที่จบลงตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับก็ต้องมันมีเหตุการณ์ด้วยพอปีที่ หายไปจากวงการฟุตบอลเนี่ยมันก็เป็นงานง่ายของสัญญาถูกปรับปรุงนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปิดตัวกับเราได้เร็วเร็วกว่าปกติ นะครับแล้วก็ถามว่าจริงๆมันเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นสัญญาไหมไม่นะครับเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่เราจับตาดู เป็นนักเตะที่มี character เป็นนักเตะที่มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างจากสิ่งที่ในทีมนี้
ครับ
เขาจะเป็นกำลังสำคัญของทีมในยุคกาม่าของปี 2020
ครับ ตำแหน่งที่ทางโค้ชกาม่าฝ่ายบริหารอยากให้ฟาร์มเล่นอยู่ตรงไหนของแนวรุกอะฮะ
ผมว่าเขาเล่นได้นะครับเขาเล่นได้ในมิดฟิลด์ในแผงมิดฟิลด์นะครับในแนวรุกนะครับทั้ง หลังศูนย์หน้าผมว่าเป็นหลายๆตำแหน่งที่เขาเล่นได้แล้วมันก็สามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งในภายในเกมด้วยผมว่ามัน การมาของเขามันจะมี movement มากขึ้นในพื้นที่แดนสุดท้าย
ระยะสัญญาครับพี่เป้
ฟาร์มเซ็นสัญญากับเรา3 ปีครับบวก option ก็เป็นนักเตะที่อยู่ในแผนระยะยาวของสโมสร นะครับก็เป็นการเซ็นที่น่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเขาจะมาร่วมมือกับนักเตะ จากที่ระบบ Academy พัฒนาขึ้นมาและรวมไปถึงนักเตะที่อยู่ใน
ดีลหลังจากนี้ไปครับพี่เป้ครับบอจะแย้มแย้มหรือเปิดเผยอะไรได้บ้างครับพี่
เราอยู่ในตลาดนักเตะโดยตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเมืองทองจริงๆก็ไม่เคยต้องรีบนะครับเพราะว่าเรามี list ของผู้เล่นคุณภาพที่จะกำลังจะเข้ามาสู่ทีมค่อนข้างมากนะครับ ก็ยังดีนะครับที่ การตอบรับของผู้เล่นในระดับอินเตอร์เนี่ยยังมีสูงต่อสโมสรทำให้เรามี choice ค่อนข้างมากแล้วก็มีเวลาที่จะตัดสินใจผมว่า ทางบอร์ดบริหารกับโค้ชกาม่ากำลังเร่งอยู่นะครับเรามีเวลาผมว่าหลังปีใหม่เนี่ยคงจะเริ่มทยอยเปิดตัวนะครับก็มีผู้เล่นก็คงบอกได้นะครับเป็นผู้เล่นแนวรุกที่จะมาทดแทนการหายไปของเฮอร์เบอร์ตี้นะครับแล้วก็มิดฟิลด์หนึ่งตำแหน่งแล้วก็รวมไปถึง กองหลังในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหนึ่งคนแล้วก็โควต้าอาเซียนเรา ทางสโมสรคงใช้โควต้าเต็มที่นะครับ
ส่วนพวกแกนหลักอย่างพี่มุ้ยตังอย่างนี้ยังคงสู้ต่อในฤดูกาลหน้ากับเมืองทอง
ยังอยู่ในทีมครับยังไม่มีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ มุ้ยกับตังเป็นนักเตะของสโมสรที่ เติบโตมาตั้งแต่ระบบ Academy เพราะว่าเขาเป็นหัวใจเขาเป็นหลายสิ่งหลายอย่างมากสโมสรมากกว่าเป็นแค่ผู้เล่น ในมิดฟิลด์แล้วก็ในตำแหน่งศูนย์หน้าครับ
การปล่อยเจตอง อุ้ม ไปสู่ลีกใหญ่กว่านี้ พี่เป้อนาคตเนี่ยเมืองทองจะมีแผนปล่อยยังไงอีกไหมพี่
คือก็ขึ้นอยู่กับการรับมือสถานการณ์นะครับแต่ถามว่า ภารกิจแรกถ้าทันทีที่มีข้อเสนอสำหรับนักเตะจากประเทศไทยแล้วนักเตะเราสามารถขยับไปในระดับฟุตบอลที่สูงกว่าทางสโมสรพร้อม support เต็มที่แต่โจทย์หลักของสโมสรก็คือต้องมีหน้าที่ที่จะหา วิธีที่จะทดแทนการหายไปของนักเตะเหล่านี้นะครับที่ผ่านมาในช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ย เราต้องเผชิญสถานการณ์ที่ไม่ง่ายนักเพราะว่าเราขาดผู้เล่นหลักๆจริงๆนะครับการเสียนักเตะที่ดีสุดของประเทศอย่างธีรศิลป์แดงดาอย่างกวินธรรมสัจจานันท์ธีรทรบุญมาทันชนาทิพย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมว่าไม่มีใครทดแทนพวกเขาได้นะครับก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้เหมือนกันนะครับถ้ามีเขาอยู่เรา คงสบายกว่านี้มากในลีกนะครับแต่ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะไปรั้งนักเตะไว้เพราะว่าเป้าหมายของฟุตบอลไทยความฝันสูงสุดของคนทำฟุตบอลแล้วก็แฟนบอลผมว่าการให้เห็นฟุตบอลไทยเป็นฟุตบอลโลกนักเตะเราจะต้องไปเล่นลีกระดับสูงสุดเอเชียก่อนแล้วนักเตะเราจะต้องก้าวไปสู่ระดับยุโรปให้ได้นั่นแหละครับก็คือสิ่งที่เมื่อนักเตะเล่นยุโรปหมายความว่าเขาเป็นนักเตะ automatic ฟุตบอลโลกแล้วเราทีมชาติเราจะดีขึ้น
ถามเรื่องอดิศักดิ์ไกรษรนะครับ มีข่าวกับการท่าเรือนะครับ
อ๋อ ก็จริงครับก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับแต่ขึ้นอยู่ว่าเราจะพิจารณารับข้อเสนอหรือเปล่านั่นคงเป็นเรื่องของภายในสโมสรที่จะต้องตัดสินใจนะครับก็กอล์ฟเป็นผู้เล่นในระดับ ศูนย์หน้า สนับสนุนทีมชาตินะครับซึ่ง อยู่ในแผนการเรียนโค้ชคงต้องพิจารณากันหนักนะครับแต่ปล่อยไม่ปล่อยคงยังตอบไม่ได้ในตอนนี้แต่ ยอมรับว่ามีข้อเสนอจริง
โอเคครับ